เขาจะถ่ายไปสักสองสามเดือน เดี๋ยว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 ข้าวเหนียวรอ นั่งรอ
แหมข้าวเหนียวรอ
รอข้าวเหนียวรอ
รอเลย ส่วนอีดำนี้ก็รอ
รอนั่งลง
อยู่ดูดูมันอยากกินแล้วใจเย็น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 แป๊บนึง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 
ข้าวเหนียวเก่งจังเลยลูกรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มา มารอมา มานี่
อ่าไปฝึกรอฝึกรอรอรอกินพร้อมกับพี่อ่ารอกินพร้อมกับพี่
มารอ มารอไม่รอต้องรอลูกรอรอ
รอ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 
ดู
รอ รอพร้อมพี่รอพร้อมพี่รอพร้อมพี่นั่งรอรอ
รอ ส้มตำรอ
รอ โอ้โห
รอ
รอรอรอนั่งนั่ง่
อ่ะรอหนึ ง
อ่า
รอสอง รอสาม รอสี่ รอห้า
อ่ากินได้
กินได้ ของหนูอันนี้ลูกลูกลูกของลูกอันนี้เอาไปไปของลูกอันนี้
เอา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 ผิดผิดอันผิดอันเออ ไปกินกินของใครของมัน
เออ
เออไปของใครของมันอ้าวกินกิน อร่อยไหม เอามันเลื่อนมา
พี่ทำอยู่ตรงนี้เถอะเออ
เออ อ่ะ
หากราฟที่มัน เอออิงจากไอ้ตัวนี้ เอาเท้าหมีหน่อยจ้า
แน่
ส้มตำ
ไปของกินของตัวเองอย่าไปแย่งพี่